ทุกคนเคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเนี่ยเรากำลังวิ่งตามตัวเลขทางเศรษฐกิจมากจนเกินไป
ใช่ครับ อย่าง จี ดี พี การเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่อัตราเงินเฟ้อ แต่พอเราถามว่าแล้วคนมีความสุขขึ้นไหม กลับไม่มีตัวเลขที่ชัดมาบอกเราครับ
ครับเพราะว่าเนี่ยความสุขเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องส่วนตัวของเราแต่มันจริงๆเนี่ยมันส่งผลต่อเศรษฐกิจจริงๆไม่ว่าจะเรื่องการใช้จ่ายการทำงานและคุณภาพชีวิตโดยรวมครับ
ครับผม วันนี้ครับใน EconVibe ของเรามาหาคำตอบนะครับว่าความสุขของเรามีผลต่อเศรษฐกิจจริงไหม และถ้าสำคัญขนาดนั้นทำไมเราถึงไม่วัดมันอย่างจริงจังเหมือน จี ดี พี ครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแอนฟิลครับ
ผมไทเกอร์ครับ
วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับ EconVibe ใน
อืม
episode สามกับโจทย์ปัญหาที่เราตั้งในวันนี้นะครับว่า
อ่า
ความสุขของเรามีค่าต่อเศรษฐกิจจริงหรือไม่
อ่า
นี่นะครับโดยก่อนที่เราจะมาคุยเนี่ยผมว่าเราตั้งพื้นฐานตรงนี้ก่อน
ครับ
พื้นฐานตรงนี้น่าจะเป็นคำถามที่คนสงสัยกันแน่นอน
อืม
ความสุขเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์จริงหรอมันดูเป็นแบบอะไรที่มันมันดูเป็นคนละขั้วเนาะความสุขดูเป็นเรื่องแบบปัจเจ
ใช่ เจกบุคคล
ก แต่เรื่องแบบการเงินมันต้องดูที่มันแบบเป้งเป้งเป้งมีทฤษฎีทฤษฎีมีสมการอะไรบอกได้มันเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่าไทเกอร์
อืม อ่า คือต้องบอกก่อนว่าเวเวลาคนเราเนี่ยมีความสุข พวกพวกเขาเนี่ยหรือว่าพวกเราก็ได้อะ
อืม
จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จะทำงานได้ดีขึ้น
อืม
สมองโลดแล่น มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น
อืม
และก็การใช้ชีวิตเนี่ยก็มีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็สุขภาพร่างกายที่ดีด้วยฟิลซึ่งมันช่วยให้เศรษฐกิจเติบโต
อืม อืม อ่าเนาะมีความสุขอยากใช้เงินพอใช้เงินปุ๊บมันก็เป็นแบบการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะเนาะเศรษฐกิจก็จะได้ขับเคลื่อนกันมา
ครับ ใช่ฮะ
ซึ่งที่พูดมาเนี่ยไม่ได้แค่แบบคิดเองเออเองนะ
ใช่
อันนี้คือมีงานวิจัยนะเพราะว่าเราได้เจอนะครับงานวิจัยของออกฟอร์ดนะครับที่บอกออกมาบอกนะครับว่าพนักงานที่มีความสุขเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นมากถึง
ครับผม
สิบสามเปอร์เซ็นต์
อา
และยังมีแนวโน้มที่จะอยู่ร่วมกับบริษัทได้นานยิ่งขึ้นเดี๋ยวครับไทเกอร์
ใช่ครับ และอย่าลืมเรื่องของการใช้จ่าย คนที่มีความสุขเนี่ยมักจะใช้จ่ายมากขึ้น จะเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้น
อืม
แล้วก็จะลงทุนในคุณภาพชีวิตของตนเองครับ นั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจจะแข็งแรงขึ้นแอนฟิล
อืมใช่อันนี้เงินสะพัดเนาะตามที่เขาบอกเลยเงินงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขถ้าทำงานไม่มีความสุขจะใช้เงินอย่างมีความสุขได้อย่างไร
อืม อ่าฮะมาเป็นกลอน
นี่ก็เป็นอีกอันนึงใช่
โอเค
<laughs> เตรียมเตรียมมาดีเตรียมมาดี
ครับผม
และถ้ามองในมุมตรงกันข้ามมันล่ะถ้าเปลี่ยนจากคนที่ไม่มีความสุขกลายเป็นคนไม่มีความสุขบางทีเนี่ยพวกเขาอาจจะมีการลดค่าใช้จ่ายใช้ชีวิตอย่างประหยัดขึ้นส่งผลให้เศรษฐกิจต่างๆโดยรวมได้รับผลกระทบตามไปด้วย
ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเจาะกันก่อน เจาะลึกของคำว่าความสุขเนี่ยมีผลต่อการทำงานและประสิทธิภาพขององค์กรไหมแอนฟิลคิดว่ามีไหม
อืม อือฮึ คิดว่าน่าจะคิดว่าน่าจะมีแหละอย่างเมื่อกี้ที่บอกอะถ้าทำงานดีคนเราก็น่าจะแบบว่า
อ่า
active ดูใส่ใจอะไรประมาณนี้อืม
อ่าใช่ฮะ
อืม
คือในแง่ของการทำงานความสุขมีแน่นอนครับ
อืม ครับเพราะว่าเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะมีความพูดที่คนชอบพูดว่าเนี่ยงานที่ดีมันจะมาพร้อมกับความสุขอะเนาะมันต้องแบบว่า happy ในงานทำงานมันถึงจะ go on ไปได้
ถูก อืม
และในความเป็นจริงเนี่ยบางทีบางคนก็อาจจะคิดว่า ต้องทำงานให้หนักก่อน ความสุขมันถึงจะเริ่มมา
อืม <chuckles>
อันนี้อาจจะดูเป็นแบบ mindset ที่แบบว่า
เออ
อาจจะดูแบบมีอายุ แต่จริงมันก็ยังย้อนไปปัจจุบันว่าบางทีแบบ
<chuckles> ก็จริง
กว่าจะได้ความสุขนั้นมากว่าจะได้แบบใช้ชีวิตแบบ enjoy ต้อง
ก็ต้องทำงานก่อน
ลงทุนลงแรงทำงาน
เหนื่อยก่อน
แต่บางอืมเหนื่อยต้องเหนื่อยก่อน แต่บางทีเนี่ย statement เหล่านี้อาจจะผิดทั้งหมดก็ได้ไทเกอร์
ก็มันมีการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับที่ว่า เพราะว่าพนักงานเนี่ยที่พึงพอใจกับงานของตัวเองเนี่ยมีโอกาสสร้างผลผลิตดีขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแนวโน้มจะอยู่กับองค์กรนั้นนานขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แอนฟิล
ดังนั้นทั้งหมดนี้ครับนี่คือเรียกว่ามันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะที่เขาศึกษาเรื่องความสุขของเราเป็นศาสตร์ที่เรียกว่าเศรษฐกิจแห่งความสุขหรือว่า happiness economy อะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็จะเหมือนเป็นแนวคิดนะครับว่าถ้าคนเรามีความสุขเนี่ยผลงานจะดีขึ้นและเศรษฐกิจจะเติบโตขึ้นมันก็เหมือนเป็นการอยากให้คนเราโฟกัสว่ามันควรต้อง
อืม
เริ่มต้นที่ความสุขเราก่อนนี่แหละก่อนที่จะมาถึงเรื่องว่างานจะดีและเศรษฐกิจจะดีตามมานั่นเอง
อืม ใช่ครับ
แล้วเราเริ่มได้เห็นความสำคัญแล้วว่าความสุขเนี่ยก็ดูเกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์ความสุขทำให้แบบเศรษฐกิจเติบโตดีขึ้น
อืม
แต่ทำไมเมื่อเรามองไปหน้าข่าวเราถึงไม่ค่อยคุยเรื่องว่าแบบว่ามาตรวัดความสุขของแต่ละประเทศ
อืม อืม อืม
ทำไมมันถึงไม่สำคัญเท่าๆพอๆกับ จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศที่ทำได้อะไรประมาณนี้ไทเกอร์
ครับ ก็คือบางประเทศเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญแล้ว
อืม
อ่าเช่นประเทศภูฏาน คือเขาเนี่ยมีดัชนีเรียกว่า
อืม
Gross National Happiness หรือว่า จี เอ็น เอช ซึ่งมันเป็นตัวที่วัดความสุขของประชาชน ซึ่งมันเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลย เพราะมีแล้วนะ
อืม อืม
เออ
จริงมันก็เหมือนมันมีอยู่แล้วแต่ก็ในอย่างภูฏานมันก็เหมือนเป็นแบบประเทศแรกๆที่อาจจะเริ่มใช้ตรงนี้เป็นในการวัดจริงจังแต่ เมื่อหันมาดูในประเทศที่มันพัฒนาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะคุยแค่เรื่องตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นพวกรายได้ประชาชาติเอ่ยอัตราการว่างงานหรือเงินเฟ้ออะไรที่ดูเป็นแบบเงินเงินทองทองโดยตรงเนี่ยเขาจะมองแต่เรื่องนั้นซึ่งไอ้พวกตัวเลขเหล่านี้แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนภาพความเป็นอยู่ของคนจริงๆว่ามันดีมากน้อยแค่ไหนอะไทเกอร์
อ่าใช่ครับ แล้วถ้าเราลองนึกดูว่าถ้ามีประเทศที่มี จี ดี พี โตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประชาชนเนี่ยไม่มีเวลาพักผ่อนเลยล่ะ แบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าเศรษฐกิจดีๆจริงหรือเปล่า
อืมเนาะ
อืม
เงินดีงานดีแต่แบบโอ้โห
ประชาชนแบบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยเหนื่อยทำงานหนัก
คนทำคนมาเที่ยวมาดูประเทศโอ้โหนึกว่ามีหมีแพนด้าเต็มหมดคนขอบตาดำทำงานกันข้ามวันข้ามคืนนั่น
<chuckles> ตาดำ ครับ
เออมันก็เป็นภาพมันน่าคิดเนาะ
อืม
แล้วไอ้ภาพเหล่านี้ที่เราพูดมาเนี่ยมันมีพวกแบบตัวอย่างไหมบางทีแบบพวกแบบว่าประเทศที่ดูมุ่งแต่เศรษฐกิจเนาะฉันจะปั้นแต่เงินปั้นแต่เงินปั้นแต่เงินแต่ ไม่ได้พิจารณาเรื่องของความสุขหรือความเป็นอยู่ของคนแท้จริงเนี่ยมันมีตัวอย่างไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างไทเกอร์
อ่า คือในกรณีของญี่ปุ่นอ่ะก็คือว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคาโรชิหรือการเสียชีวิตจากการทำงานหนักเกินไปของประชาชนนี่แหละคือมันเป็นเครื่องมือเลยว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ว่าถ้าบริษัทหรือรัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับเอ่อความสมดุลชีวิตเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยอาจเลวร้ายกว่าที่คิด
อืม เนาะมันเป็นตามแบบภาพจำที่เรารู้จักญี่ปุ่นปกติไทเกอร์ถ้าคิดภาพมันแบบทำงานคนญี่ปุ่นบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยอ่าอันนี้อาจจะไม่ได้ทุกบริษัทนะแต่แบบว่าภาพคร่าวๆที่เราพอรู้จักเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงไทเกอร์
ใช่ไหม ก็เป็นต้องมีการแข่งขันสูงต้องแบบต้องเหนื่อยต้องทำงานหนัก
อือฮึ ดูเป็นชีวิตการทำงานที่ดูจริงจริงจังเคร่งเครียดอะไรประมาณเนี้ย
เคร่งจริงจังใช่ ถูก
หรือว่าจะมีอีกเคสนึงอย่างแบบช่วง The Great Resignation ที่อเมริกาอะไรประมาณนี้ที่แบบว่าปรากฏการณ์คนลาออกจากงานกันเป็นล้านๆคนด้วยเหตุผลที่คล้ายๆกันเลยด้วยคำที่ว่าเขาเลือกความสุขมากกว่าเลือกงานที่มีเงินเดือนสูงๆนั่นเองครับไทเกอร์
ใช่ครับแล้วเราเนี่ยอย่าลืมว่าอัตราความสุขของคนเนี่ยยังสัมพันธ์กับอัตราการเกิดด้วยเพราะว่าประเทศที่มีคนเครียดมากเนี่ยเช่นเกาหลีหรือเอ่อญี่ปุ่น
อืม อืม
มันจะกำลังเผชิญกับปัญหาของประชากรที่ลดลงแอนฟิลเพราะว่าคนในประเทศเหล่านี้เนี่ยไม่อยากมีลูกในสังคมที่ไม่มีความสุข
อันนี้เอาจริงที่แอบเป็น topic ใหญ่นะแทบจะแยกเป็นประเด็นนึงแล้วเรื่องของประชากรนะเพราะว่าเรื่องของประชากรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราพบเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสังคมสูงวัยอะไรประมาณนี้
เออ ครับ ครับ
ซึ่งลำพังเนี่ยไม่ต้องมีแค่เรื่องนี้ผมเชื่อว่าหลายประเทศรวมถึงไทยเราเนี่ยกำลังพบเจอเรื่องของอัตราการเกิดที่มันลดลงหรืออาจจะถึงขั้นว่าอัตราการเกิดน้อยกว่าอัตราการตายแล้วตอนนี้ก็มีซึ่งไอ้เรื่องของความสุขเนี่ยก็เป็นปัจเจกปัจจัยนึงที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันที่ค่อนข้างจะมีส่วนโน้มโน้มน้าวว่าแบบว่าเฮ้ยเราอยากมีลูกหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าความสุขถ้ามันมีไม่เยอะเนี่ยอัตราการเกิดก็น่าจะน้อยตามลงไปด้วย
ใช่ อืม อืมก็คือเป็นหนึ่งในปัจจัย
อืม
ที่ทำให้คนแบบอยากมีลูกหรือว่าไม่อยากมีลูก
ใช่แล้วว่าก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจก็เดี๋ยวสำหรับคนที่ติดตามรอดูได้เลยเดี๋ยวเราจะมีมาคุยเรื่องประชากรกันแน่ๆในตอนหน้าๆดังนั้นครับสรุปแล้วเนี่ยจากที่เราคุยมาเนี่ยเราค่อนข้างเชื่อเลยเลยครับว่าความสุขเนี่ยมีผลต่อเศรษฐกิจอย่างแน่นอนและความสุขเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของปัจเจกเพียงเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของระบบทั้งหมดเลย
อาเราควรคิดใหม่นะว่าเศรษฐกิจที่ดีไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขที่โตขึ้นครับแต่เป็นสังคมที่มีคนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
และนี่ก็คือ EconVibe ใน episode สามนั่นเองครับความสุขมีผลต่อเศรษฐกิจไหมแน่นอนได้คำตอบไปแล้วเนาะ
ครับผม อา ว่ามี
มีมันส่งผลจริงๆไม่ว่าจะมากจะน้อยแต่สุดท้ายมันก็มีนะครับ
อา ครับ
แล้วก็วันนี้ฝากไปคิดนะครับว่าแล้วคุณล่ะครับคิดว่ารัฐบาลเนี่ยควรให้ความสำคัญกับความสุขของประชาชนมากขึ้นไหม
ครับ
ลองคอมเมนต์กันมาได้ว่าคุณคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้เพราะว่าตามที่บอกเนาะหลายประเทศยังไม่ได้พิจารณาเรื่องของความสุขเป็นแบบประเด็นหลักเมนขนาดนั้นหากคุณสนใจและคุณชอบในประเด็นเหล่านี้นะครับก็อย่าลืมติดตามพอดแคสต์ของเราใน
ครับ
episode หน้าได้ที่ช่องทาง Apple Podcast Spotify และ YouTube ครับ
ครับผม
แล้วก็หากคุณอยากติดตามข่าวสารมากมายเพิ่มเติมจากพวกเรานะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามได้ที่ Instagram ของพวกเรา อี ซี เอส จุฬา
นั่นเอง
นะครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ